สวัสดีแฟนเพจ Ichiอิจิทุกท่านและผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปไกด์อัปเดตตีกิล killer เอสปาด้าระยะไกล เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่า สำหรับการตีกิลในปัจจุบันนะครับ ทุก killer มีการอัปเดตการตีกิลแบบเป็น Nightmare เรียบร้อยแล้ว และมี Extra Wave 1 และ Extra Wave 2 มา โดยรอบนี้นะครับ เป็นคลิปตีกิล killer เอสปาด้าระยะไกล เงื่อนไขเขาบอกไว้ว่า ตัวละครตีไกล damage คูณ 2 ตัวละครตีใกล้ damage เหลือแค่ครึ่งเดียว ถ้าไม้ตาย damage เหลือแค่ครึ่งเดียว บ่อสถานะเป็นบ่อสถานะอ่อนแรง โดยตัวละครที่เพจเราแนะนำนะครับ ในการลงตีกิล killer เอสปาด้าระยะไกล รูปนี้นะครับ ได้โพสต์หน้าเพจ Ichiอิจิเรียบร้อยแล้ว ฝากแฟนเพจนะครับ กดติดตามทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ของเพจด้วย โดยตัวละครหลักที่เพจเราแนะนำนะครับ ตัวละครแรกนะครับทางซ้ายมือก็คือมาสกิสงครามเลือดพันปีร่างล่าสุดสีแดงนะครับ อันนี้เป็นตัวละครที่ใช้ตีกิลเป็นตัวหลักนะครับ killer เอสปาด้าระยะไกลในปัจจุบันที่ลงคลิปนะครับ ดีที่สุดแล้ว เพราะว่ามาสกิเนี่ย มีทั้ง เพิ่ม SP นะครับ เมื่อติดสถานะผิดปกติ 120%แล้วก็ติดสถานะเผาอารันคาง่าย ซึ่งการตีกิล killer เอสปาด้าเนี่ย ตัวละครศัตรูครับตัวลูกกระจอกจะเป็นอารันคา ส่วนตัวหลักเป็นเอสปาด้าซึ่งเอสปาด้าเนี่ยจะมีเผ่าอารันคาผสมอยู่แล้วทำให้ติดสถานะได้ง่ายมาก มาสกิก็จะติด SP ได้ง่ายมากครับ แล้วก็ hit นะครับ hit skill ก็มีทั้งหมด 3 hit มี super armor ทำให้ มาสกิเนี่ยสามารถตีกิลเอสปาด้าไกลนะครับผ่านได้ง่ายที่สุดแล้วในตัวละครหลักในปัจจุบันครับ แต่ถามว่าดีที่สุดไหม ผมยังมองว่ายังไม่ดีที่สุดนะครับ เชื่อว่าในอนาคตจะมีการอัปเดตมาเพราะว่ามาสกิอ่ะเสียที่ skill 1 skill 1อาจจะเป็น skill ที่ damage นะครับปล่อยไปแล้วมันเกิด damage ไปเรื่อยซึ่งทำให้ ศัตรูเนี่ยโดน damage อาจจะไม่ครบได้ส่วน skill 2เนี่ยจะเป็น skill ที่ ชาร์จแล้วก็ยิงนะครับอารมณ์เหมือนแบบยูมิจิกะโทชิโร่ร่างหมาป่าเงี้ยครับหรือว่าแบมบี้เขียวพันปีทำให้ damage เนี่ยถ้าเกิดเรายิงพลาดไปครับอาจจะหายได้ ส่วนตัวผมชอบแบบตัวละครที่ skill แบบเหมือนโกะม่วงพันปีร่างล่าสุด หรือแบบโกะร่างดาบคู่อะไรเงี้ยครับทุกคน skill 1เป็น beam skill 2เป็น vortex ระเบิดอย่างเงี้ยครับหรือที่มันแบบ โดนเต็มๆไปเลยดีกว่ามากกว่าที่มาชาร์จยิงหรือว่า skill 1ปูพรมอย่างนี้ครับแต่ถามว่า ใช้ได้ไหมแนะนำให้ใช้ครับเพราะมันดีสุดแล้วไม่มีตัวอื่นแล้วนะครับสำหรับตัวละครหลัก แต่อนาคตก็ถ้าเกิดมีตัวละครใหม่มายังไงก็ปรับใช้อีกทีหนึ่งส่วนตัวละครอุนฟ้านะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวละครที่สามารถออกตัวได้นะครับตัวปกติ โดยอุนฟ้าเนี่ยก็โอเค skill 2นะครับเป็น vortex ติดตามนะครับ skill 3ก็คือ full screen skill 1ก็คือ beam ครับซึ่งมันดีอยู่แล้ว แต่ว่าตัวละครเนี่ยมันเก่า มันมาแบบได้สักพักหนึ่งแล้วทุกคนทำให้ damage ต่างๆเนี่ยครับไม่แรงเท่ากับมาสกิแล้วก็การติดสถานะผิดปกติครับยากกว่ามาสกิเพราะว่ามาสกิเนี่ยมันมีเพิ่มโอกาสติดสถานะเผ่าอารันคาแต่อุนเนี่ยไม่ได้มีดังนั้นน่ะก็ต้องใช้ดวงในการช่วยให้มันติดสถานะผิดปกติในรอบนั้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อเสียของอุนแล้วก็ damage ในภาพรวมครับเบากว่าแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีมาสกิยังไงคุณก็สามารถใช้อุนได้แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีตัวละครหลักทั้งมาสกิทั้งอุนเลยนะครับผมแนะนำเป็นเคมบาจิ9ปีเคมบาจิ9ปีเนี่ยเป็นตัวละครตีเอสปาร์ระยะใกล้ แล้วถ้าเกิดเอามาลงระยะไกลเนี่ย damage จะหายไปครึ่งหนึ่งแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีตัวหลักจริงๆอะครับแนะนำให้ใช้เพราะผมเชื่อว่าเคมบาจิ9ปีจะเป็นตัวที่พาผ่านไปได้ไกลที่สุดต่อมานะครับตัวละครรองตรงเงื่อนไขก็คือนานาโอะพันปียาแดงนะครับอันนี้ก็คือมี super boost แล้วกางโล่นะครับแถมเป็นสาย skill ด้วยทำให้สามารถใช้ super boost นะครับแล้วกางโล่ต่อเนื่องก็คือทำให้ damage เนี่ยมัน boost สูงต่อเนื่องนั่นเองทุกคนก็สามารถมาใช้เป็นตัวค่านะครับเพื่อ super boost และกางโล่ให้กับมาสกิแล้วก็อุนฟ้าได้แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีนานาโอะนะครับก็สามารถใช้ยูกิโอะสีเขียวได้อันนี้ก็คือมี super boost เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่มีกางโล่นะแต่ถ้าเกิดใครใช้ตัวละครหลักเป็นมาสกินะครับคุณอาจจะไม่ต้องห่วงเรื่องโล่เท่าไหร่เพราะว่ามาสกิโจมตีติดสถานะอัมพาตทำให้ศัตรูหยุดอยู่กับที่อยู่แล้วโจมตีเราไม่ได้อยู่แล้วนะครับดังนั้นน่ะถ้าคุณใช้มาสกิเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้นานาโอะแล้วมาใช้ยูกิโอะก็ได้หรืออาจใช้คู่กันเลยก็ได้นะครับเป็นมาสกินานาโอะและยูกิโอะก็ได้ซึ่งยูกิโอะเนี่ยเป็นตัวละครข้างสายโจมตีปกติที่ใช้ตีกิลนะครับเพิ่มมีผลของ killer มีทั้งเพิ่ม damage ระยะไกลติดตัวให้อยู่แล้วดังนั้นเป็นตัวละครที่ ดีมากนะครับสำหรับตัวละครข้างสายโจมตีปกติแต่ถ้าคุณไม่มียูกิโอะนะครับ ก็แนะนำเป็นอุนส้มนะครับอุนส้มก็มีเพิ่ม ATK 80% แต่ข้อเสียก็คือว่าคุณต้องเอาอุนส้มเนี่ยไปแยกสถานะของตัวละครหลักหรือตัวละครข้างอื่นๆที่โจมตีติดสถานะซึ่งถ้าเกิดอุนส้มโจมตีติด ATK 80% นะครับก็จะแรงมากแต่ถ้าไม่ติดก็คือจะปกติ ดังนั้นน่ะก็เป็นข้อเสียของอุนส้มนะครับแต่ถ้าเกิดติดก็คือแรงจริงแต่ถ้าคุณไม่มีอุนส้มอีกก็ให้ไปมองอาบิรามะเขียวนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวละครตัวข้างนะครับสายโจมตีปกติเหมือนกันมีผลของ damage ระยะไกลอะไร เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าแฟนเพจเนี่ยมีตัวรองเป็นตัวไหนก็ปรับใช้ตามความเหมาะสมได้แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีทั้งนานาโอะยูกิโอะนะครับผมแนะนำเป็นตัวละคร boost ไม่ตรงเงื่อนไขเพื่อมาช่วย boost damage ให้กับตัวละครหลักก็คือเป็นเนมุคริสต์มาส เนลคริสต์มาสอย่างเงี้ยครับเพราะว่าตัวละครหลักเนี่ยมันโจมตีติดสถานะผิดปกติ เนมุกับเนลคริสต์มาสเนี่ยโจมตีไม่ติดก็จะไม่แย่งสถานะผิดปกติตัวละครหลักแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีจริงก็สามารถใช้ฮิเมเมดได้นะครับ หรือว่าตัวอื่นได้ตามที่ผมลงรูปไปก็ปรับใช้ตามความเหมาะสมที่แฟนเพจมีอีกทีหนึ่งโดยตัวละครที่เพจเราใช้ลง3ตัวรอบนี้นะครับตัวแรกก็คือมาสกิสงครามเลือดพันปีนะครับตัวที่2ก็คืออาบิรามะและตัวที่3ก็คือยูกิโอะนะครับ มาสกิของที่ใส่จะเป็นคาถามนุษย์ แล้วก็บอลกะโหลกนะครับ แล้วก็มีเซนกะทั้ง 3 อัน SP บวก 30%ลิงก์ที่ใส่จะเป็นแชทหอคอยเลือดเต็มเพิ่ม damage 25%ลด cool time skill 2%โกะ5ปีดาวแดงนะครับลด cool time skill 2%แล้วก็เลือดเต็ม skill แรง 20%ริวเคนพันปีดาวแดงนะครับลด cool time skill 4%แล้วก็เลือดเต็ม skill แรงขึ้น 20%มาสกิเพจเรา2/5น้ำหอม 20 อัพเป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage แล้วก็ SP บวก200 ตัวละครที่2นะครับอาบิรามะ อันนี้ก็ใส่เป็นแชปปี้ทอง เม็ดยาฮอลโลแชปปี้ปกติทั้ง 3 อัน ATK บวก 30%ลิงก์ที่ใส่นะจะเป็นลิลูกาเขียวนะครับ เพิ่ม damage โจมตีปกติ 27%ซันเงสึหอคอยนะครับ เพิ่ม damage โจมตีปกติ 27%ลด damage 16%อันนี้ที่เพิ่มมากกว่าปกติเพราะว่าอัพ Attribute นะครับ แฟนเพจก็สามารถไปดูคลิปที่ผมลงไว้ใน YouTube ได้เรื่องการอัพ และลิงก์ต่อมานะก็คืออิจิโกะ9ปี buff ทีม skill แรงขึ้น 20%นะครับ ก็คือทำให้ตัวละครทีมทุกตัวเนี่ย skill แรงขึ้น 20%อาบิรามะเพจเรา5/5 ATK 3 ดาว น้ำหอม 20 อัพเป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage แล้วก็ ATK บวก200 ต่อมายูกิโอะครับตัวที่ 3 ก็ใส่เป็นแชปปี้ทองแชปปี้ปกติแล้วก็เม็ดยาฮอลโลทั้ง 3 อัน ATK บวก 30%เหมือนกัน คือให้ทุกคนสังเกตไว้เลยว่าตัวละครสายโจมตีปกติที่เป็นตัวข้างตีกิวอะครับ เราใส่เป็นแชปปี้ทองแชปปี้ปกติแล้วก็เม็ดยาฮอลโล ATK 30%ทั้ง 3 อันหมดเลย fix อย่างนี้ทุกตัวแต่ว่าเปลี่ยนตามสีของตัวละครเฉยๆ ลิงก์จะใส่เป็นอูรุนะครับสีเขียวดาวแดงคริสต์มาสก็คือลด cool time skill 2%แล้วก็เพิ่ม damage โจมตีปกติ 18%แชทหอคอยนะครับเลือดเต็มเพิ่ม damage 25%ลด cool time skill 2%แล้วก็ไอเซนพันปีดาวแดงนะครับลด cool time skill 2%แล้วก็เลือดเต็มเพิ่ม damage 16%ที่ใส่ลิงก์แบบนี้เพราะว่ายูกิโอะนะครับที่ผมเอามาใช้เนี่ยมันมี super boost ใส่ลิงก์ลด cool time เพื่อให้มัน super boost ต่อเนื่องนะครับทำให้ damage เนี่ยมันไม่แกร่งมาก ถ้าเกิดเราไม่ใส่อย่างเงี้ยครับแล้วใส่เป็นตัวที่เป็นเพิ่ม damage โจมตีปกติหมดเลย เวลายูกิโอะ boost ปุ๊บแล้วมันหายไปเนี่ยทุกคน damage ก็จะแกร่งนะครับตอนที่มันหายไป แล้วพอ boost ใหม่ก็ขึ้นมาใหม่ซึ่งกว่าจะ boost ใหม่นะครับสายโจมตีปกติมันไม่มีลด cool time ใช้เวลาในการรี cool time super boost นานมากนะครับ ดังนั้นเลยแนะนำให้ใส่เป็นอย่างนี้ ซึ่งลิงก์ที่ผมชอบมาทุกคนก็คือลิงก์อูรุอยากให้อนาคตนะครับเกมทำมาเยอะๆ เพราะว่าเอาไว้ใส่ให้ตัวข้างสายโจมตีปกติ แต่ปัจจุบันก็คือใช้เป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage ไปก่อนนะครับกับลด cool time ไปก่อนเพราะว่าเลือดเต็มเพิ่ม damage เนี่ยเพิ่ม damage ทั้งโจมตีปกติ skill แรงก็ท่าไม้ตาย แต่ข้อเสียก็คือว่าถ้าคุณเลือดลดมาแต่หนึ่งก็คือลิงก์หายนะครับลิงก์เสียไปเลยเหลือแค่ลิงก์ลด cool time นั่นเองยูกิโอเพจเรา5/5 ATK 3 ดาวนะครับน้ำหอม 20 อัพเป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage แล้วก็ ATK บวก200 เพิ่มเติมนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปแฟนเพจมีตัวละครตัวไหนสามารถปรับใช้ได้ตามความเหมาะสมนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นแบบผมก็ได้ อาจจะเป็นมาสกินานาโอะยูกิโอะก็ได้ครับมาสกินานาโอะอุนส้มหรือมาสกิยูกิโอะอาบิรามะแบบผมก็ได้อะไรเงี้ยแต่อย่างน้อยขอให้มีตัวละครหลัก แล้วก็ตัวละคร boost damage นะครับคนมีถ้าตัวละครรองไม่มีจริงๆแฟนเพจอาจจะหาตัวละครที่มา buff ทีมให้กับมาสกิหรืออุนฟ้าก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าแฟนเพจมีตัวละครไหน ก็สามารถปรับใช้ได้ แต่ถ้าเกิดมีตัวละครรองเพจเราขอแนะนำให้ใช้ตัวละครรองจะดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาลองลงกันดีกว่าว่าเพจเราใช้ตัวละครตามนี้แล้วจะจบที่กี่วินาที
今助けます。私は今私にできることをやるだけ。大丈夫ですか？
เพจอิจิจบที่ 33.16 วินาทีนะครับ วิธีการคำนวณการตีกิลไนท์แมร์ปกติถ้าเกิดแฟนเพจจบ 0 วิจะได้คะแนนตีกิล 300 ล้าน จบ Extra Wave 1 ได้ 50 ล้าน จบ Extra Wave 2 ได้ 50 ล้าน รวมเป็น 400 ล้าน ทีนี้ทุกๆการจบ 1 วินาทีจะได้รับ 100,000 แต้ม ผมจบ 33.16 ก็คูณ 100,000 ได้เป็น 3,316,000 โดยประมาณนะครับ แล้วก็เอาบวกกับ 400 ล้านเข้าไป จะกลายเป็นคะแนนตีกิลสุทธินั่นเอง ซึ่งเมื่อกี้ทุกคนสังเกตเห็นไหมครับว่ามาสกิเนี่ยโจมตีติดช็อตรัวๆเลยทำให้การเล่นเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ skill 1เนี่ยยังมีปัญหาอยู่แล้วก็ skill 2ครับถ้าเกิดวางไม่ดีหรือวางพลาดไปเนี่ยอาจทำให้ damage หายไปได้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปอัปเดตไกด์ตีกิลคิลเลอร์เอสปาด้าระยะไกล ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สุดท้ายนี้ขอฝากทุกคนกดติดตามเพจ Ichiอิจิทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วย ใครสนใจ support เพจนะครับ สามารถ donate ทาง TipMe หรือสมัครสมาชิกในช่อง YouTube ก็ได้ จะได้รับอีโมจินะครับไว้ตอบพูดคุยกัน แล้วก็ได้ป้ายสนุนข้างชื่อนะครับ ขึ้นอยู่กับระยะเวลาการสมัคร ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจบด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า